สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต่อเอาค่ะ หมู่บ้านนี่เจ๊แดงได้รับไลน์จากแม่ชี เจ๊แดงขอเบอร์ปู่ ปู่เพิ่นบอกว่าติดต่อแม่ชีได้อย่างเดียว ปู่สำนักสงฆ์หรือปู่ที่อยู่กาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นเปิดก็เปิดวัดแล้ว เปิดวัดแล้ว ผู้ใดอยากไปทำบุญก็ไป ผู้ใดอยากไปเบิ่งก็ไป มื้ออื่นเพิ่นสิเดินทางไป บ้านนาทอน เพิ่นสิเดินทางไปของปู่นาบุญนะ ทีมงานปู่นาบุญเนาะ เมื่อวานไปเจอปู่นาบุญอยู่โรงพยาบาล เพิ่นบอกว่าถามมื้อวันที่ 24 มื้อนี้ก็วันที่ 23 แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ วันที่ 23 ปู่นาบุญว่าสิไป แล้วแม่ชีบอกว่าอีก หรือเพิ่นสิให้มื้ออื่นนี่เนาะ ต้องถามเพิ่น ถ้าไปนี่ก็ขอมื้ออื่นซะเป็นหยังล่ะ ได้ไปนำเพิ่นบ่น้อเนาะ ถ้าแดงเกินเขาบ่มั่นใจ ไปนำเพิ่นบ่มื้ออื่น เอาคันมีผู้พาไป คันว่างก็สิไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าอีก 2 มื้อ หรือว่าใกล้มื้อเลขออก เพิ่นจะบอกอีกสองคู่ เจ๊แดงอาจจะไปนำปู่เนาะ เอ้ย คันผู้ใดเนาะสิพาไปเนาะ เพิ่นสิให้อีกสองคู่ ที่เพิ่นให้มาแล้วสามโต สามโต เพิ่นส่งไลน์มาให้สามโต เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ละแอดมิน ออกไป ไปเฮ็ดของเดือนสกาวบ่ สั่งซื้อครีมเข้ามาได้ค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ อันนี้ยาแคลเซียม ยาสายตาเบิดมามื้อนี้ละค่ะ ยาสายตาส่งมาแล้วหมดเลย เดี๋ยวได้ขายดีเนาะค่ะ ยาสายตาเพิ่นสั่งแล้วสั่งอีก สั่งหลายกระปุกก็มีค่ะ เอาเสียงโทรศัพท์มา ค่ะ ต้องการสบู่ ต้องการครีมก็สั่งมาค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ของส่งทุกมื้อค่ะ ส่งทุกวันเลยค่ะเนาะ กาแฟก็มี กาแฟเพื่อสุขภาพ ก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะ อุดหนุนกันไป ผู้ใดเจ็บปวดก็สั่งมาค่ะ สั่งให้ญาติพี่น้อง สั่งให้พ่อแม่ ตาฝ้าตาฟาง 550 บาทค่ะ ค่ะ ไม่คิดค่ากล่อง ค่ากล่องเราก็ซื้อมา แล้วก็ ไม่คิดค่าส่ง ค่าส่งเฮาก็เสียไปรษณีย์ แถมมีเสียเก็บค่าปลายทางนำเด้ค่ะ ที่เฮาขายเต็มราคาเพราะหยัง 550 ขายเต็มราคาตามหน้ากล่องเพราะอะไร เพราะว่าเราได้กำไรน้อย เราก็เอามันเสียค่ากล่อง เสียค่าส่ง เสียค่าหักปลายทาง เสียค่าแอดมินเจ๊แดงพร้อมเนาะค่ะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ได้กำไรน้อย แต่ว่าออกสู่สายตาท่าน ให้ท่านหายเจ็บปวดก็บ่เป็นหยัง ให้ท่านหายจากตาฝ้าตาฟาง เฮาก็ได้บุญนำ ถือว่าไม่เอากำไรเกินควรในเฉพาะยา เพราะว่าเฮาให้ท่านกินหายเจ็บหายปวด เฮาก็ได้บุญเนาะค่ะเนาะ ได้บุญด้วยช่วยคนให้หาย เอา สั่งซื้อมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ พาออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก มื้อคืนฝนตก แม่ชีส่งมาให้กะ แม่ชีเพิ่นส่งมาให้กะ 639 เนาะค่ะ 639 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม 639 ตัวเดียว ว่าบ่เชื่อเจ๊แดงขึ้นภาพหน้าจอให้ แม่ชีส่งเข้ามาให้เนาะค่ะเนาะ แม่ชีหวานที่วัด อยู่วัดปู่ เพิ่นบอกว่าถ้า เดี๋ยวขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เพิ่นบอกว่า อีก 2-3 มื้อสิให้อีกสองตัวเนาะค่ะ ตอนนี้เอาตัวเดียวไปก่อน 639 ก็จัดการเรียบเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวย งวดที่แล้วพลาด พลาดบ่เป็นหยังค่ะเนาะ พลาด งวดที่แล้ว 715 เนาะ 715 โด่งดังบ่มีขาย จั่งสิมาออกงวดนี้ค่ะ จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะ เอา งวดเลข งวดก่อนมาออกงวดนี้ ย้อนนี่หลาย แทบทุกงวดค่ะ ซื้องวดก่อนมาออกงวดนี้ งวดนั้น 930 เต็มๆ เลย มาออกงวดที่ผ่านมาเนาะ ทุกงวดซื้อ 07 งวดนั้นมาออก 07 งวดนี้ ซื้อ 06 งวดนั้นมาออก 06 งวดนี้ ซื้อ 03 30 งวดก่อนมาออกงวดนี้ อ้าว บัดนี้ งวดนี้มันสิมาย้อนสอนเฮาตัวใด หนักตัวใด งวดที่แล้วก็ 38 15 กันหลายเท่าที่จำได้เนาะ ที่เจ๊แดงซื้อ ท่านซื้อตัวใด มันดังตัวใด มันดังตัวใด มันชอบจะมาออกตัวถัดไปเนาะ คือจั่ง 19 อาจารย์สิงห์งวด 19 เล่น 19 กันหลาย มาออกงวดถัดมา มันจั่งมาออก 919 โอ้ย มันเป็นตาเจ็บใจเด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งงวดก่อนว่ามัน เฮาดังตัวใด ก็บ่ได้ดังกันหลายตัวค่ะ ในระหว่างห้าตัวนี่ มันสิมาตัวใดเนาะ หวยงวดก่อนดังตัวใด เฮาก็พิจารณาตามมันนำเนาะค่ะ ปู่สำนักสงฆ์อยู่กาฬสินธุ์เพิ่นก็บอกมา 639 ค่ะ 639 ให้กำลังใจเจ๊แดงเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้คนแก่แหน่ บ่ใครได้ออกไปทางใด ถ้าออกไปแล้วมันมาก็เมื่อยค่ะ ก็เป็นโรคหัวใจ ผ่าตัดหัวใจมาสองรอบแล้ว ก็เวลาเฮาออกไปหลาย มันเจ๊แดงก็เกี่ยวกับโรคหัวใจก็แม่น คือเดินบ่ได้น่ะ เดินบ่ได้หลาย เดินบ่ได้นานคือคนปกติ แล้วก็ไปมาแต่ละงวดจั่งซี้ มันลุกบ่ขึ้นค่ะ ลุกบ่ขึ้นเป็นมื้อสองมื้อ มันเมื่อย เมื่อยทั้งร่างกาย <laughs> ขี่รถเนาะค่ะ มันเขย่าร่างกายเฮา เฮ็ดให้เฮาปวดโต เพราะว่า 61 แล้ว ร่างกายเฮาใช้งานมาหลายค่ะ มันบ่คือเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเขาจะเมื่อยแล้วฟื้นโตเร็วนะ สำหรับคนแก่เนี่ย สั่วสิมานอนพัก 2-3 มื้อ 4 มื้อ เป็นอาทิตย์จั่งหายเมื่อยค่ะ ทั้งร่างกายแล้วก็ทั้งใจเฮานำค่ะ ข้อสำคัญใจ มันก็เมื่อยไปไสบ่ได้ค่ะ ก็ให้กำลังใจเจ๊แดงอยู่หน้าจอนี่ เจ๊แดงก็นำมาเสนอเซียนต่างๆ ที่จะให้หวยเจ๊แดง เอาหวยแม่นๆ บ่หลายโตนะฮะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่างอาจารย์ศรีน่ะก็มีหกโตก็บ่หลาย จั่งเลขล็อกของแท้น่ะ พ่อเพิ่นก็มีหลายโต แต่ว่าเพิ่นซื้อ มันก็เข้า 10 กว่างวดที่ผ่านมา เข้าเทื่อละเจ็ดแปดงวดแล้วก็หลุด เข้าเทื่อละ 10 กว่างวดแล้วก็หลุดจั่งซี้ มันก็เข้าสามงวดหลุดงวดหนึ่ง เข้าห้างวดหลุดงวดหนึ่งจั่งซี้ ของเพิ่นน่ะ มันก็พอซื้ออยู่ เพิ่นเฮ็ดเองซื้อเองเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้ไปแจกจ่ายผู้ใด เฮ็ดเองซื้อเอง มั่นใจเลขเพิ่น เพิ่นก็ซื้อแต่ของเพิ่นเนาะ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็เข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นไปให้หน้าจอ ถ้าจะโทรหาเจ๊แดงก็ 093 929 8978 นะคะ บรรดาเซียนหรือว่าอยากคุยกับเจ๊แดงโดยตรง เจ๊แดงก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนขายประกันพร้อม โอ้ย เสียงานใด ทั้งงานยูทูบก็หลาย สิไปขายเป็นตัวแทนขายประกัน ผู้ใดสนใจอยากให้เจ๊แดงไปทำประกันให้ก็โทรมา 093 929 8978 แถวละแวกอำเภอสว่างเนาะ เจ๊แดงไปได้ค่ะ ไกลๆ ก็อาจจะไปได้นะ แต่ทำกับเจ๊แดงหลายๆ แน่ <laughs> ออมไว้ในวันนี้ ออมไว้แล้วก็มีผลคุ้มครองระหว่างการออมด้วยเนาะค่ะเนาะ ออมเมื่อครบอายุครบสัญญาก็คืนให้พร้อมกำไรนะคะ ถ้าไม่คืนก็เอาไว้นั้นจนวายชนม์เนาะ มรณะท่านจะได้เยอะมากเลย แล้วก็ในระหว่างการออมนี่ ในระยะการออมนี่ยังบ่ถึงสัญญา ท่านมรณะวันไหน ลูกหลานก็จะได้เงินวันนั้น ถ้ารักลูกหลาน รักด้วยปาก รักด้วยใจ ไม่มั่นคงเท่ารักด้วยปลายปากกา ถ้ารักลูกรักหลาน ท่านต้อง ปลายปากกาท่านจะตอบโจทย์ได้ดีว่าท่านรักหลาน รักลูก รักพ่อ รักแม่จริงบ่ รักตัวเองจริงไหมเนาะค่ะ เฮ็ดให้พ่อให้แม่ เราก็รักพ่อรักแม่ แล้วก็รักตัวเอง คือมันจะเป็นว่าผ่อนผันความเดือดร้อน เวลามรณภาพนี่ เฮาจะบ่มีเงินในการใช้จ่ายในงาน ทุกมื้อนี้เบิดหลาย บ้านนอกก็เบิดเป็น 2-3 แสนพู้นเด้ ในการ อันเนี้ย ถ้าคนไม่มีนี่ก็ ตามมีตามเกิด ก็แม่นได้ ก็ได้อยู่คือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นหลายระดับ แต่ว่าถ้าเราทำประกันไว้ มีแต่คนมากิน มีแต่คนมาซุมแซว มีแต่คนอยาก ถ้าไม่ทำประกันไว้นี่ เขาจะถามทันทีเลยทุกวันนี้ว่า ท่านทำประกันไว้ เพิ่นเฮ็ดประกันไว้บ่ ถ้าบ่เฮ็ดไว้ โอ้ย เพิ่นบ่มี บ่ไปกินนำเพิ่นดอก บ่ไปหาดอก ไปอยู่ก็บ่กิน บางคนไปทำบุญมาก็บ่กิน บ่กินเพราะเหตุไร เพราะว่าเขาไม่อยากไปเป็นภาระเนาะ ฮู้ว่าบ่ได้เฮ็ดประกันไว้ เขาเลยบ่อยากไป ไม่ใช่ว่ารังเกียจ เขาบ่อยากไปกิน เขาย้านเปลืองเนาะค่ะเนาะ ทีนี้ตายแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เฮ็ดประกันไว้ คนนี่ไปโฮมนุมซุมแซวกินกันอยู่เบิดมื้อ ผู้กินก็เกรงใจแหน่เด้อ อย่าห่อหลายเนาะ กิน ลำพังกินไม่หมดหรอกเท่าไหร่นะ มาหาให้กิน เหลือกินน่ะ แต่ว่าไปห่อมานี่ มีเท่าใดก็บ่พอ มีเท่าใดก็บ่พอขาตัวใด เฮ็ดหม้อใดก็เบิด เฮ็ดหม้อใดก็เบิด แม่ครัวอย่าห่อเด้อค่ะเด้อ <laughs> บอกแม่ครัวอย่าห่อ เอาท่านผู้ชม เว้าเรื่องหวยแล้วก็มาเว้าเรื่องเพิ่นก็บอกไปแล้วเนาะ 639 ผู้ใดสิออกไปก็ออก ผู้ใดบ่ออกก็ฟังเจ๊แดงคุยจนกว่า อันนี้ล่ะ เว้าจาพาทีกันค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ 639 พรุ่งนี้จะหาโอกาสไปเอาตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เพิ่นจะปล่อยอีกสองคู่เพิ่นว่าน่ะเนาะ เอาให้กำลังใจเจ๊แดงให้มีพลังในการไป เดี๋ยวสิหาชวนผู้ใดดอกไป อ่ะ ท่านผู้ชม เจ๊แดงขอลาตัวไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ